ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะมันก็กลายเป็นประเด็นในวงการบันเทิงนะคะหลังจากที่มีคำใบ้บอกว่าเนี่ยสามีนางเอกดังนะแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยถึงขั้นให้คนขับรถไปตามไปรับไปส่งเลยคำใบ้ก็คือเอียงซ้ายก่อนละอ่ะแล้วต่อมาด้วยแฮชแท็กก็คือหนาวแสงนีออนซึ่งงานนี้ทำให้หลายๆคนค่ะต่างเดาว่าเป็นคู่รักของน็อตวิศรุตแล้วก็ชมพู่อารยาทำเอาอินสตาแกรมทั้งสองคนเนี่ยอย่างคุณน็อตเองคุณชมพู่เองเนี่ยโอ้โหชาวเน็ตเข้าไปถามกันเพียบเลยว่าตกลงเรื่องดังกล่าวมันใช่ไหมมันจริงไหมแล้วก็แห่เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่ชมพู่กันเยอะมากเลยค่ะจนเรื่องราวมันใหญ่โตแล้วมันก็ซาลงไปเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยที่ชมพู่โดนไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะเธอเองเนี่ยเคยตกเป็นข่าวประเด็นดราม่าที่บอกเนี่ยมีมือที่3หรือเปล่าเคยตกเป็นข่าวแบบนี้มาแล้วรอบหนึ่งเมื่อปี 2559 ค่ะครั้งนั้นเนี่ยแม่ชมพู่นะคะได้มีการให้สัมภาษณ์ด้วยท่าทีที่แบบชิลๆไร้ความกังวลใจใดๆทั้งสิ้นค่ะแถมยังบอกอีกนะคะว่าจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีและสิ่งที่เห็นเท่านั้นจะไม่ได้ให้ค่าหรือว่าให้ราคากับตัวหนังสือบนโลกออนไลน์โดยเธอค่ะบอกว่าไม่รู้จะมีความคิดเห็นยังไงอ่ะถือว่าเป็นดราม่าให้คนเสพไปก็แล้วกันก็เอาที่สนุกเอาที่ทุกคนสบายใจเลยแล้วกันถ้าถามว่าสะเทือนใจไหมชมกลับบ้านเดี๋ยวชมก็ลืมแล้วเราทุกคนเนี่ยอยู่กับสิ่งที่เราเป็นที่เรามีอยู่มันก็โอเคแล้วเราคุยกันด้วยความเข้าใจถ้าถามว่าเชื่อใจในตัวสามีไหมก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้ากลับไปแล้วเราเห็นสิ่งที่เรามีเห็นครอบครัวเราเห็นสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยมันสิ่งที่เขาทำให้เราเราก็รู้สึกว่าเราต้องเอาสมองไปคิดอะไรอ่ะเราก็อยู่กับสิ่งที่เรามีตัวหนังสือหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวหนังสือเราจะไปให้ค่าราคามันทำไมมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะไปให้คุณค่ากับอะไรมากกว่าชมให้คุณค่ากับสิ่งที่ชมมีและสิ่งที่ชมเป็นอยู่มากกว่าค่ะเท่าที่มีเนี่ยก็ไม่รู้จะไปขออะไรกับชีวิตมากไปกว่านี้แล้วตอนนั้นที่ เธอเคยออกมาตอบในการให้สัมภาษณ์ในครั้งนั้นเมื่อปี 2559 แล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าทำไมแม่ชมถึงไม่เดือดร้อนเธอเคยให้คำตอบแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งเธอก็เลยมองว่าเรื่องราวที่มันเป็นดราม่าอยู่นะคะเนี้ยก็ปล่อยไปใครสบายใจแบบไหนก็สบายใจแบบนั้นไปเขาก็เลยไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรมากมายขนาดนั้นค่ะ